เมสัน เมาท์สนใจร่วมทีมปีศาจแดง เมสัน เมาท์มิดฟิลด์ของทีมเชลซีกำลังแสดงความสนใจที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อย่างไรก็ตาม อนาคตของเมาท์กับเชลซียังไม่แน่นอน เนื่องจากสัญญาของนักเตะทีมชาติอังกฤษจะหมดลงเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลหน้า จากรายงานระบุว่าจะมีการเจรจาพูดคุยกันระหว่างทั้งสองสโมสรในเร็วๆนี้ โดยมีสโมสรอื่นอย่างลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลที่แสดงออกว่าสนใจมิดฟิลด์วัย 24 ปี ทีมชาติอังกฤษรายนี้